ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอส่องดาว เสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สาม กรกฎาคม เวลา แปดนาฬิกา คณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอส่องดาว เข้าแถวเคารพธงชาติ โดยเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที พร้อมทั้งกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ หน้าเสาธง สกร.อำเภอส่องดาว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางสาวปวิสราเย็นวัฒนา ครู พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมประชุมประจำสัปดาห์ เดือนกรกฎาคม ครั้งที่หนึ่ง เพื่อชี้แจงแนวการดำเนินงาน และปรึกษาหารือแนวทางปฏิบัติ พร้อมแสดงข้อคิดเห็นต่างๆ ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอส่องดาว วันที่ สี่ กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายประจนจันทโพ ปลัดอำเภออาวุโส เป็นประธานการประชุม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอส่องดาว เวลา สิบสามนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายประจนจันทโพ ปลัดอำเภออาวุโส เป็นประธาน ณ ห้องประชุมอำเภอส่องดาว ชั้นสอง วันที่ เจ็ด กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากร สกร.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมกิจกรรม ห้า ส Big Cleaning Day เพื่อปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม สร้างบรรยากาศให้สะอาดร่มรื่น บริเวณโดยรอบอาคาร ณ สกร.อำเภอส่องดาว วันที่ แปด กรกฎาคม เวลา หกนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมพิธีตักบาตร ทำบุญ สวดมนต์ ฟังพระธรรมเทศนา หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ ณ โรงเรียนส่องดาววิทยาคม วันที่ สิบ กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยข้าราชการครูเข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หก ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร เป็นประธาน วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ บริเวณเวทีชั่วคราว ศูนย์ราชการที่ว่าการอำเภอส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาวเป็นประธาน เวลา สิบนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมประชุมประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธีก่อนประชุม มอบเกียรติบัตรให้ นางวารีกรุณานำ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ออกแบบลายผ้า ลายภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ ผาผักหวาน และชี้แจงแนวการดำเนินงาน และปรึกษาหารือแนวทางปฏิบัติ ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอส่องดาว วันที่ สิบสาม กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูสกร.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะผู้ปฏิบัติงานการเงิน บัญชี พัสดุ และผู้เกี่ยวข้อง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สกร.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร ได้มอบหมายให้นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการสกร.อำเภอพรรณานิคม เป็นประธานในพิธี วันที่ สิบหก กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางอุทุมพรกาลบุตร ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเตรียมการจัดการประชุมคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร เพื่อปรึกษาและหาวิธีเตรียมความพร้อมก่อนวันประชุมจริง ณ วัดโชติการาม บ้านปทุมวาปี ตำบลปทุมวาปี วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลา แปดนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.อำเภอส่องดาว เข้าแถวเคารพธงชาติ โดยเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสา ร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที พร้อมทั้งกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ หน้าเสาธง สกร.อำเภอส่องดาว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมประชุมเดือนกรกฎาคม ครั้งที่สาม เพื่อชี้แจงแนวการดำเนินงานและปรึกษาหารือแนวทางปฏิบัติพร้อมแสดงข้อคิดเห็นต่างๆ ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอส่องดาว วันที่ สิบแปด กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกหญ้าแฝกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกุง หมู่สาม ตำบลส่องดาว อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาวเป็นประธาน วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สกร.ตำบลปทุมวาปี จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชา ศาสนา และหน้าที่พลเมือง ครูให้ความรู้และมอบหมายงานให้นักศึกษาค้นคว้า ณ สกร.ตำบลประทุมวาปี วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สกร.ตำบลท่าศิลา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ครูให้ความรู้และมอบหมายงานให้นักศึกษาค้นคว้า และพัฒนา สกร.ตำบลท่าศิลา ณ สกร.ตำบลท่าศิลา วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เวลา สิบนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วย นายณัฐวัฒน์วันชูเสริม ครูผู้ช่วย สกร.อำเภอส่องดาว เข้าร่วมการประชุมเตรียมความพร้อม โครงการ นิทรรศการวิชาการ เปิดบ้าน สกร.สกลนคร Open House ที่จะดำเนินการจัดในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สกร.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.จังหวัดสกลนคร เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นายวราพงศ์ ปาสานเต ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนภารกิจเครือข่ายการเลือกตั้ง ณ โรงแรมสกลแกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เวลา สิบสามนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว ร่วมเป็นเกียรติการคัดเลือกสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ในระดับกลุ่มสนม ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัยโพลกองเสง ผู้อำนวยการสกร.จังหวัดสกลนคร เป็นประธาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วย ข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผล หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้นางอุทิศสุคน และนางสาวชวีวรรณโคกชวะ ครูอาสาสมัครร่วมจัดดอกไม้เตรียมสถานที่ประชุมพระสังฆาธิการ ระดับเจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส และหัวหน้าที่พักสงฆ์ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดสกลนคร ธรรมยุตครั้งที่หนึ่ง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกา ณ วัดโชติการาม ตำบลปทุมวาปี วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว ร่วมเป็นเกียรติและรับผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ นายทิติประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจราชการตามนโยบายตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร ประเด็นการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมของการศึกษาทุกช่วงวัย ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา ณ สำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอส่องดาว นำบุคลากร ครู และนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม นิทรรศการวิชาการ เปิดบ้านสกร.สกลนคร โอเพ่นเฮาส์ ประจำปีงบประมาณ สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงาน สกร.จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการพัฒนาส่งเสริมให้บุคลากรและนักศึกษาได้นำเสนอและเผยแพร่ผลงานวิชาการ โดยได้รับเกียรติจากนายชานนท์ วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สกร.ตำบลปทุมวาปี ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า จำนวน สิบสาม ชั่วโมง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านหนองม่วง หมู่ สาม ตำบลปทุมวาปี ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบห้า คน วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์และสามเณร ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ หอประชุมอำเภอส่องดาว โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในพิธี เวลา สิบนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาปลูกต้นไม้ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา ณ บริเวณเวทีชั่วคราว ศูนย์ราชการอำเภอส่องดาว โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในพิธี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ หอประชุมอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร โดยมีนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว เป็นประธานในพิธี